พบกับ trailer บอกกล่าวเล่าขาน กับหนังที่หลายคนรอคอยภาคต่อ ซึ่งดำเนินเรื่องต่อจากภาคแรกครับ แต่การถ่ายทำดีกว่า ยังคงเดินเรื่องตามคนถือกล้องบ้างเป็นบางฉาก สลับกับฉากถ่ายทำปกติ กล้องที่ถือตอนถ่าย ก็ถ่ายนิ่งขึ้นไม่สั่นจนชวนให้มึนหัว เหมือนกับภาคแรก ใครที่ยังไม่ได้รับชมสามารถไปรับชมภาคแรกก่อนได้นะครับ เพื่อความสนุกและความต่อเนื่อง ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ซึ่งภาคนี้คุณจะเข้าใจอะไรมากขึ้น รวมถึงที่มาของการติดเชื้อ แท้จริงแล้วมันเป็นยังไงกันนะ เรื่องราวจะเป็นยังไงกันต่อ ติดตามชมได้ใน REC ปิดตึกสยองสองกันเลยครับ คำเตือนอาจมีภาพความรุนแรงและถ้อยคำหยาบคายบ้างเล็กน้อย ความโหดน่ากลัวให้สองจากห้ากะโหลก ความลึกลับชวนลุ้นระทึกให้สาม ส่วนความสนุกไปรับชมพร้อมกันเลยครับ โปรดใช้วิธีเข้าชาร์จในการรับชม หลังจากพิธีกรสาวถูกลากไป เนื่องโดยขาดการติดต่อกับภายในตึก จึงได้ส่งหน่วยสวาทชุดดำทีมใหม่มาสี่คน ให้เข้าไปในตึกซึ่งเป็นพื้นที่ติดเชื้อ รวมถึงเตรียมกล้องเพื่อถ่ายภาพในตึก และให้ปฏิบัติตามคำสั่ง เจ้าหน้าที่ซึ่งรออยู่ที่จุดนัดหมายให้สำเร็จ เมื่อมาถึงหน้าตึกผู้คนยังคงเนืองแน่น ชุดดำได้รับคำสั่งให้คุ้มกันและปฏิบัติตามแพทย์จากกระทรวงโอเว่น ซึ่งได้ตั้งทีมใหม่หลังจากแพทย์คนเก่าเข้าไปสองชั่วโมง เมื่อเข้ามาถึงโอเว่นสั่งให้ชุดดำทั้งสี่ถอดหน้ากากออก เราแค่ใส่เป็นพิธีน่ะหลอกคนข้างนอก ชุดดำคนหนึ่งยื่นมือจะไปแตะรอยเลือดตรงราวบันได อย่าไปจับมันนะ เชื้อมันไม่ได้แพร่ผ่านทางอากาศ มันผ่านทางของเหลวเช่นเลือดกับน้ำลาย เราต้องขึ้นไปเพนท์เฮาส์ชั้นบน ต้นเหตุน่าจะมาจากชั้นบน เมื่อเข้ามาถึง นายแพทย์สั่งห้ามคนอื่นแตะอะไรทั้งนั้น และให้ถ่ายภาพทุกอย่างขณะที่ตนสำรวจสิ่งต่างๆ ชุดดำคนหนึ่งพบประตูห้องใต้หลังคา มาตอสหนึ่งในนั้นจึงได้ขึ้นไปถ่ายภาพข้างบน เมื่อหันกล้องจนทั่วก็พบแต่ขยะ ทุกคนตกใจเสียงคำรามกล้อง นั่นเสียงอะไรน่ะ หัวหน้าชุดดำสงสัยและสั่งคนไปตรวจสอบ เพื่อมีใครรอด โดยไม่สนคำค้านของโอเว่น ไม่นะพวกเราไม่ได้รับคำสั่งให้ทำอะไรอย่างอื่นทั้งนั้น พวกเขาเดินส่องไฟตามทางและลงบันไดตามเสียง ผมเตือนแล้วนะ มาตอสเดินนำไปจนถึงประตูห้องหนึ่งที่มีเสียงเพลงออกมา เดินเข้าไปต่อจนพบแผ่นเสียงเปิดอยู่ จึงปิดแล้วเดินออกมา ทันทีที่ออกมา ก็พบกับเสียงคำรามและเด็กหญิงวิ่งเข้าใส่ ปืนลั่นไปหนึ่งนัด เธอไม่สะเทือน พุ่งชาร์จเข้าจับโดนผลักแล้วยิงกระเด็นไปแต่ก็ยังพุ่งเข้ามาใหม่แล้วกับติดจรวด เกิดการยื้อกันสักพักกับผีเด็กสาว ชุดดำที่เหลือเป็นห่วงรีบลงมา พบมาตอสยืนเทะท่าเลือดอาบหน้าคำรามและพุ่งชาร์จ เพื่อนพยายามผลักเตือนสติ จนโอเว่นมาสวดทำให้เขาหยุดนิ่ง ชุดดำฉวยโอกาสผลักเพื่อนเข้าไปในห้องหนึ่ง โอเว่นท่องบทสวด ปักมีดพร้อมสร้อยกางเขนที่ประตู แล้วห้องนั้นก็สงบไป หัวหน้าชุดดำเริ่มสงสัยและเค้นถามแพทย์โอเว่น ท้ายโอเว่นจึงอธิบาย มีเด็กสาวคนหนึ่งสำนักวาติกันยอมรับว่าเธอถูกสิงโดยปีศาจร้าย หัวหน้าเขาพยายามขู่ให้เรากลัว มันคือเรื่องจริงไม่มีเชื้อบ้าอะไรทั้งนั้น กระทรวงสาธารณสุขไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น ทุกอย่างต้องเป็นความลับจริงๆพวกคุณก็ไม่ควรรู้ โอเว่นเปิดชุดบาทหลวงข้างในให้ดู เราต้องไปต่อห้ามออกไปไหนทั้งนั้น มีเพียงผมคนเดียวที่สั่งให้ออกไปได้ ต้องหาตัวอย่างเลือดเธอเพื่อทำยารักษา ชุดดำที่เหลือจึงต้องทำใจปฏิบัติภารกิจต่อให้เสร็จ เดินเข้าไปในเพนท์เฮาส์จนสุดทาง พบเข้ากับทางตัน ชุดดำลาล่าหยิบแฟ้มที่กำแพงมาดู นี่คุณทำบ้าอะไร คุณทดลองกับเด็กเหรอ หัวหน้าและบาทหลวงพยายามให้ตั้งสติขณะไม่ทันตั้งตัว ผีเด็กก็โผล่ห้อยหัวลงมาจากเพดานอาละวาดไล่ปัดข่วนลาล่าแล้วคลานไต่เพดานหนีไปอีกห้อง จนมาพบประตูเพดานที่ถูกเปิด หัวหน้าสั่งให้ยิงถล่มตามเสียงไต่จนเพดานถล่มลงมา พบศพบาทหลวงอีกคน สภาพศพแห้งเป็นมัมมี่ที่ลำคอมีรอยกัด บาทหลวงรู้ทันทีว่าเป็นฝีมือเด็กสาวอัลเมดา ชุดดำคนหนึ่งสังเกตว่าข้างบนน่าจะเป็นท่อต้องใช่แน่อัลเมดาฉลาดมาก เลือดน่าจะอยู่ที่นั่น พูดไม่ทันจบเด็กตัวเดิมก็โผล่มาจากฝ้ากระโดดเกาะหลังบาทหลวง หัวหน้าชุดดำเข้ามายื้อไว้ ดึงออกมาจนมันนั่งนิ่งอยู่กับพื้น แล้วกดลงนอน ยิงมันที่หัวสิฆ่าเด็กได้ไงเล่าลาร่าไม่กล้ายิง มันไม่ใช่ บาทหลวงพูดแล้วแย่งปืนมายิงระเบิดหัวกระจาย ทุกคนยืนอึ่งหัวหน้าสั่งลอล่อเช็คเพดานสิขณะที่คลานไปตามท่อบาทหลวงและหัวหน้าเตือนให้ระวังตัวด้วย เจออะไรบอกด้วยเจออะไรบอกด้วยลาล่าคลานจนมาเจอตู้เย็นหยิบหลอดเลือดทดลองออกมา แต่แล้วผีเด็กก็โผล่มาเป็นฝูง จนต้องถอยกูดและปิดฝาท่อไว้ทัน คุณได้หลอดทดลองแล้วปล่อยเราไปสิ ยังต้องทดสอบดูก่อน บาทหลวงเทเลือดลงบนจานใบเล็ก สวดภาวนาและหยิบไม้กางเขนมาจ่อเกิดปฏิกิริยามันสั่นและลุกไหม้ไม่ทันได้ดีใจหลอดตัวอย่างในมือที่ฝากหัวหน้าไว้ก็พลอยไหม้ไปด้วย บาทหลวงอารมณ์เสีย บ้าเอ้ยนั่นมันตัวอย่างเดียวที่เรามี เสียงวอบาทหลวงดัง มีการเคลื่อนไหวพลเรือนทำไงดี หยุดยั้งไว้ห้ามใครออกไปข้างนอก แล้วสั่งงานต่อ เราจะไปไหนไม่ได้เราต้องหาต่อ ลาล่าไปที่ประตู เมื่อเปิดออกเสียงฝีเท้าวิ่งดังเข้ามา ผีชายอ้วนวิ่งมาที่ประตู โดนสาดยิงแต่ไม่เป็นผล วิ่งเข้ามาจนหัวหน้าชุดดำบีบลำคอ แล้วผลักตกบันไดไป เมื่อมองตามลงไปพบกลุ่มคนแอบเข้ามา ไปจับเขาซะ จับทำไม คุณรู้ไหมปฏิบัติการลับคืออะไร ต้องไม่มีการถ่ายอะไรทั้งสิ้น ทุกคนวิ่งลงไป กลุ่มคนหายไปแล้วทุกอย่างเคลียร์ลอล่ารายงาน เมื่อทุกคนมองลงไปตามเสียง ตัวที่ตกบันไดยังไม่ตายทำไมไม่ยิงหัวบอกให้ยิงหัวไง มันกำลังคลานขึ้นมาตามราวบันได ส่งเสียงคำรามจนอีกฝูงหนึ่งวิ่งมาจากข้างบน เกิดการปะทะชุลมุนจนต้องแยกกับลาล่าที่นำไปก่อน ลอล่าเดี๋ยวฉันจะไปช่วยอดทนหน่อย ลาล่าจำต้องหลบเข้ามาในห้องหนึ่ง เดินไปตามทาง พบผีหญิงแก่โผล่ดักหน้าจนกลัวถอยหลังเมื่อถูกขู่คำราม ลาล่ากาดยิงเธอล้มไป หันไปอีกทางประตูที่เข้ามาก็โดนพัง พวกข้างนอกเข้ามาลาล่ากาดยิง จนกระสุนหมด หันกลับมาหญิงแก่ลุกขึ้นเฉย เขาเปิดประตูห้องน้ำกับพบผีเจ้าของตึก ลาล่าจับเขาไว้แล้วดันออกนอกห้องน้ำหัวหน้ากระสุนผมหมด ผีดับเพลิงที่แรงเยอะทุบประตูทะลุ ตั้งสติไว้นายมีปืนสั้น ลาล่ากับถอดใจ ยิงกอกปากตัวเองตาย หัวหน้าทนไม่ไหวยืนยันจะออก แย่งวอบาทหลวง เราจะออกไป รหัสเสียงไม่ตรง เรายังออกไม่ได้เชื้อแพร่จากปีศาจร้ายที่สิงในตัวเธอ ในเมื่อไม่มีตัวอย่างเลือดก็ต้องหาเธอให้พบ พวกคุณมีลูกไหม คุณจะยอมยิงหัวลูกตัวเองเหรอ ถ้าเชื้อแพร่ออกไปแล้วเราไม่มียารักษา ที่เหลือจึงจำใจยอมไปต่อ หัวหน้าพบศพผู้หญิงกับผู้จรวดตากล้องรอสโซพบสัญญาณกล้องของมาตอส เมื่อทุกคนดูก็พบกลุ่มคนที่ลอบเข้ามา ภาพจากกล้องตัดไป ผีเด็กเจนนิเฟอร์ก็วิ่งเข้ามา หัวหน้าโผกอดไว้ตากล้องรีบเข้าไปช่วยจนล็อกตัวสำเร็จ ฉันรู้จักคุณ เธอพูดบ้าอะไรนะพวกนี้เป็นแค่หุ่นเชิดอันเมดาเธอคุยผ่านพวกเขาบาทหลวงพยายามสวดบังคับถามผีเด็กว่าตัวจริงอยู่ไหน แต่เธอดิ้นแรงจนหัวหน้าเอาไม่ไหว ให้ลอสโซมาช่วย จนในที่สุดก็พลั้งมือปลิดชีวิตเธอ ทั้งสามจึงมุ่งเป้าไปที่มาตอชุดดำที่ถูกขัง ส่วนกล้องของลอสโซเหมือนเลนส์จะเสียจนใช้การไม่ได้ ตัดมาที่วัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง เอาตุ๊กตาโรมามาติดพลุเพื่อถ่ายคลิปบนดาดฟ้าตึกแห่งหนึ่ง หวังจะให้มันลอย เมื่อจุดไฟติดพลุกับระเบิดใส่สุดสวยพัง และไม่ลอย จนตำรวจมาไล่ให้ลงจากตึกเพื่ออพยพคน กลุ่มดังกล่าวจึงมาดูเหตุการณ์ที่ตึกใกล้เคียง เห็นตึกเกิดเหตุห้ามคนเข้า มีพลาสติกคลุมทั้งตึก ปีเตอร์เด็กหนุ่มในกลุ่ม จึงแอบหาทางเข้าตึกเพื่อหวังจะถ่ายคลิป ทั้งสามได้มาเจอท่อที่เปิดอยู่ มีสองพี่น้องชายปีเตอร์หญิงมีล่ากับเพื่อนชายอีกหนึ่ง มุดเข้ามาตามท่อจนเข้ามาในตึกได้ เมื่อเข้ามาเพื่อนชายกับทำพื้นที่เจอลั่นจนดับเพลิงและพ่อของเจนนิเฟอร์ที่แอบเข้ามามาเจอเขาพยายามไล่กลับแต่ปีเตอร์ไม่ยอม โดนดับเพลิงตบฉาดสุดท้ายจึงโกรธแล้วเดินตรงไปที่ทางออก เมื่อมาถึงประตูกลับโดนเชื่อมปิดตาย เพราะเจ้าหน้าที่ภายนอกรู้ว่ามีคนลอบเข้ามา ดับเพลิงจึงสั่งปิดกล้องตามหน้าที่ เมื่อเข้ามาในตัวอาคารดับเพลิงบอก เอ้าอยากถ่ายก็ถ่าย พวกเขาหลอกเราแล้ว จึงเปิดกล้องถ่ายพื้นห้องโถงที่เลือดอาบทั้งชั้น วัยรุ่นเริ่มอยากกลับแต่ทำอะไรไม่ได้นอกจากทำตามดับเพลิง เพราะเจนนิเฟอร์ก็ยืนยันจะรีบไปช่วยลูกของตน ดับเพลิงจึงพาทุกคนไปที่ห้องของเขา เมื่อมาถึงก็ได้ยินเสียงในครัว พ่อจึงเข้าไปดู เบอร์ดี้กาเมนเจนนี่อยู่ไหน เธอก็พุ่งเข้าใส่กัดมือพ่อเจนนี่ ดับเพลิงเข้ามาสกัดแต่ไม่พ้นแรงเธอ หลุดมือพุ่งเข้าใส่กลุ่มวัยรุ่น ดับเพลิงรีบล็อกตัวเธอ ปีเตอร์รีบหาไฟแช็กจุดพลุแล้วยัดใส่ปากเธอ เธอวิ่งพุ่งสะบัดไปมาตามแรงไฟ และระเบิดตายไป พอเจนนี่กลัวติดเชื้อจึงกินยาฆ่าเชื้อ ดับเพลิงนำทุกคนมาที่หน้าต่าง อย่าเข้าใกล้หน้าต่างเราขอย้ำ เมื่อไม่ถอยหลบ หน่วยซุ่มยิงระดับสามหลังเสียงคำสั่ง กระสุนปลิวทะลุใบหูดับเพลิง ตามด้วยห้ากระสุน จนทุกคนต้องหมอบคลานหนีออกจากห้องมาได้ และวิ่งขึ้นบันได ที่แท้กลุ่มนี้คือกลุ่มที่ลอบเข้ามานั่นเอง เมื่อกลุ่มนี้ได้ยินอีกฝ่าย พวกนายเป็นใคร อย่าปล่อยให้หนีไปได้ พวกเขาจึงกลัวหลบเข้าห้องใกล้ตัว เมื่อหลบกันได้สำเร็จในห้องกลับมีเสียงแปลก ปีเตอร์เจอหมวกกันน็อกของสวาทมาทอดจึงหยิบดูทำให้กล้องติดแป๊บหนึ่งสักพักมีเสียงเด็กผู้หญิง พ่อคะพ่อหรือเปล่าคะ หนูอยู่นี่หนูกลัว เสียงดังมาจากห้องที่มีสร้อยกางเขนปักไว้ เมื่อได้ยินว่าเป็นเด็กจึงพยายามจะช่วยขณะที่ปีเตอร์รู้สึกกลัวเมื่อเห็นสร้อยหน้าประตู ดับเพลิงค่อยๆเปิด สิ่งที่เห็นข้างในก็เป็นเงาดำของชายร่างสูงใหญ่ ยืนนิ่งจนดับเพลิงถามพลันไฟกล้องส่องหน้าที่เต็มไปด้วยเลือด มาตอดคำรามแล้วพุ่งใส่ ดับเพลิงใช้หมวกที่เจอมากันไว้ จึงพุ่งใส่ปีเตอร์แทน ดับเพลิงใช้หมวกฟาดล้างหัวซ้ำๆขณะเดียวกับเพื่อนที่ถือกล้องบอก เอาปืนมันมา ผลักจนอีกฝ่ายล้มแล้วใช้หมวกทุบเมื่อดับเพลิงจะยิงหัวก็โดนปัดมือจนปืนร่วง มาตอสผลักดับเพลิงติดกำแพง มิล่ารีบหยิบปืน เมื่อเธอลั่นไกปืนสะบัดเข้าหัวดับเพลิง มันจึงเข้ามาจับเธอ ด้วยระยะประชิดคราวนี้จึงยิงเข้าจังๆ ทั้งสามร้องด้วยความกลัว จนชุดดำกับบาทหลวงเข้ามาในห้อง พบวัยรุ่นทั้งสามที่ยังรอด เมื่อถามถึงคนในประตูกลับบอกว่าฆ่าเขาไปแล้ว บาทหลวงถาม เปิดประตูทำไม เขาคือความหวังเดียวของเรา ขณะที่ปีเตอร์รีบเข้ามาหา ผมเป็นอะไรไม่รู้เจ็บมากเหมือนจะโดนกัด บาทหลวงจึงรีบสั่งให้จับตัว แล้วขังอีกสองคนไว้ในห้องข้างๆ แองเจล่าพิธีกรสาวที่ไม่น่าจะรอดก็โผล่มา หัวหน้าถ่ายกล้องแล้วถามจนได้รู้ว่าเธอเป็นใคร บาทหลวงไปหาปีเตอร์ที่ถูกจับมัดและติดเชื้อ ถามและสวดใส่เพื่อให้ได้คำตอบว่าเด็กสาวอยู่ไหน
เจอนาย แม่แกไง
บอกมาซะดีๆ
บอกก็ได้อยู่ข้างบนแสงมันทำให้แกตาบอดมองไม่เห็นเธอ
บาทหลวงจึงหันไปถาม แองเจล่าเห็นเธอได้ไงในความมืด กล้องผ่านกล้อง หมดกลางคืนน่ะลอสโซ่ช่วยตอบ ฉันเพิ่งนึกได้ วิญญาณที่สูญเสียฐานันดรเข้าทิ้งที่พักของตัวเองพระองค์ขังพวกเขาในความมืดชั่วนิรันดร์จนถึงวันพิพากษาจะปล่อยตัวมันออกมาคุกแห่งความมืด เธออยู่ในนั้นแสงมันไม่สะท้อน เมื่อรู้ข้อมูล จึงพาทุกคนขึ้นเพนท์เฮาส์แต่น่าแปลกระหว่างทางกลับไม่มีพวกมันดักซุ่มอยู่เลย เมื่อถึงทางตัน บาทหลวงสั่งปิดไฟ ใช้โหมดกลางคืน เมื่อมองผ่านกล้องกำแพงตรงหน้ากลับปรากฏประตูออกมา บาทหลวงเดินตามที่ลอสโซ่บอกจนเข้ามาห้องหนึ่งสั่งเปิดไฟกล้อง หัวหน้าสำรวจห้อง แล้วเปิดประตูเหล็กบานเลื่อน ยังคงไม่เจออะไร ปิดไฟซักมองหาอะไรที่ต่างออกไป จนเจออะไรบางอย่าง เมื่อเข้าไปใกล้ลักษณะเหมือนบ่อน้ำทันทีที่เผลอหัวหน้าที่อยู่ใกล้ก็โดนแขนข้างหนึ่งลากลงไปลอสโซ่ตกใจเปิดไฟ หัวหน้าเขาหายไป บาทหลวงสั่งให้ปิดไฟ แต่ยังคงหาไม่เจอ จนอเมด้าโผล่มากับค้อนคู่ใจ ทุบลอสโซ่จนล้มลงพร้อมกล่องลอสโซ่รีบหากล้องค้อนที่ตกอยู่หน้ากล้อง ก็ถูกมือปีศาจสาวที่โชกน้ำหยิบไปลอสโซ่หยิบกล้องได้ ทุกคนเรียกหากันแองเจล่าบอกให้รีบหนี แต่บาทหลวงกลับบอกไม่ได้เราต้องการตัวอย่างเลือดจนเสียงค้อนเธอเริ่มตีของเข้ามาใกล้แองเจล่ารีบบอกทุกคน อยู่เงียบๆนะ เธอมองไม่เห็นถ้าไม่ได้ยินเสียง เธอก็หาเราไม่เจอเธอเดินโยกเยกเข้ามา กับร่างเปลือยเปล่าผอมซีดผมยาวที่เกือบล้าน สภาพไม่ต่างกับศพเดินได้ เธอหายใจดังเข้าใกล้บาทหลวงแองเจล่าและลอสโซขณะเธอกำลังจะผ่านไป เสียงวอบาทหลวงก็เกิดดัง เขาพยายามถอดออกแต่ไม่ทันการ โดนค้อนทุบจากข้างหลังจนล้มไป ขณะที่กำลังจะโดนกัดก็ใช้มือสองข้างยันเอาไว้ จนโดนกัดฝ่ามือ แองเจล่าตะโกนเรียกพร้อมลูกซองในมือ ทางนี้ ปากกระบอกปืนอยู่ใต้คางมันพอดี เธอลั่นไกจนหัวมันระเบิดกระจาย แองเจล่าต้องการรีบออกไป บาทหลวงยังคงต้องการตัวอย่างเลือด ฉันไม่สนฉันต้องการจะออกไปจากที่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปไม่ได้จนกว่าเขาจะสั่ง แองเจล่าบอกบาทหลวง สั่งสิเดี๋ยวนี้ ไม่ได้จนกว่าภารกิจจะสำเร็จ แองเจล่าโกรธฟาดลูกซองเข้าที่หน้า บาทหลวงเซล้ม ฉันอยากออกไปต้องได้ เธอเตะจนหน้าหงายเลือดพุ่ง สั่งเร็วเข้าลอสโซ่พยายามกล่อม เธอผลักบาทหลวงชิดประตูเหล็กจ่ออกด้วยปืน บาทหลวงยังคงไม่ยอม โดนกระชากจนเซแล้วฟาดเข้าที่หลังคอ ชักปืนจ่อลอสโซ่บอก ยิงเขาไม่ได้นะ เราต้องให้เขาพาเราออกไป ไม่เข้าใจเหรอ เข้าใจสิ แล้วก็ยิงรถโซ่ดับนั่งค่อมบาทหลวง ตั้งสิอย่าให้มันยากเลย บาทหลวงเริ่มรู้ตัว เธอทำได้ไงเนี่ย ฉันอยากให้นายพาฉันออกไป มันต้องสมบูรณ์แบบแน่ แต่รู้อะไรไหม ฉันไม่ต้องการนายแล้ว นายก็รู้ใช่ไหม เธอเลียนเสียงบาทหลวง จิกหัวเขาแล้วโขกพื้นสุดแรง แล้วคุยผ่านว่อของบาทหลวง โอเว่นยืนยันเสียงที่บันทึกไว้ ภารกิจจบแล้วผมขอคำสั่งออกไป มีคนรอดไหม คนเดียวเป็นผู้หญิง ผมจะอยู่ผมติดเชื้อ เพราะงั้นทำตามแผนเผาทิ้งให้หมด ผู้หญิงเหรอเธอรอดได้ไง ภาพฉายย้อนหลัง หลังจากเธอโดนฟาดล้มแล้วลากไป แองเจล่าก็โดนจับกดเปิดปากอ้า แล้วปล่อยปรสิตเข้าทางปากไหลผ่านคอลงท้องไป เสียงพังประตูเพนท์เฮาส์ดังจนเธอได้สติ เป็นเวลาเดียวกับที่ชุดดำทั้งสี่และบาทหลวงเพิ่งขึ้นมาถึงเพนท์เฮาส์พอดี เอาแล้วไงครับในที่สุด มันก็หาทางหลุดออกไปได้ หรือเปล่านะ รอลุ้นกันที่ภาคต่อไป ผมก็ว่ามันแปลกๆ ที่ยอมบอกวิธีให้ไปเจอง่ายๆ แถมยังไม่ส่งคนใช้มาขัดขวางสักตัว ยังกระปูพรมไว้ให้ ส่วนนางเอกแองเจล่าก็ไม่น่าจะรอดแล้ว ที่แท้ที่ยังรอด เพราะมันฝังตัวอ่อนหรือร่างแยกไว้นี่เอง แล้วก็วางแผนที่จะออกไปตั้งแต่แรก ฉลาดจริงๆครับเหมือนที่บาทหลวงพูดไว้เลย พวกซอมก็แปลกๆฆ่ายังไงก็ไม่ตายสักที นอกจากยิงที่หัวอย่างเดียว บางตัวน่าจะโดนสาดกระสุนจนพรุนไปแล้วด้วยซ้ำ ที่แท้เพราะไม่ใช่ zombie แต่เป็นสมุนของปีศาจนี่เอง บอกตรงๆผมชอบและหนังแนวนี้ หนังแนว zombie หรือคล้าย zombie แต่มีนิยามที่มาที่ไปแปลกใหม่ มีรูปร่างแปลกๆ หรือมีความสามารถพิเศษ แตกต่างจากซอมทั่วไป มันทำให้นิยามของ zombie ไม่จำเจ ดูสนุกแปลกใหม่ และน่าติดตามลุ้นระทึกยิ่งขึ้น ส่วนบาทหลวงโอเว่นก็นะ อุตส่าห์ได้เลือดมาแล้วแท้ๆทำไมไม่ save ตัวเองนำกลับไปทดสอบที่แลบหรือถ้าจะทดสอบก็ไม่ระวังเอาซะเลย ดันทำให้เสียของหมด สุดท้ายเลยต้องมาตายหมดศพบาทหลวงที่หล่นจากท่อบนเพดาน ถ้าให้ผมทาย น่าจะเป็นคนเดียวกับที่ทดลองเธอ รวบรวมข้อมูลและบันทึกเทปไว้ คาดว่าน่าจะตายในวันที่สั่งให้กำจัดเธอ แล้วอยู่ๆก็ขาดการติดต่อไป เมื่อเกิดเรื่องขึ้นที่นี่สำนักวาติกันจึงเอะใจสงสัยทันที ว่าน่าจะเป็นเรื่องของเธอ และน่าจะเกิดการติดเชื้อภายในตึก จึงสั่งคุมและปิดตึกทันที ซึ่งถ้าดูจากภาคแรกแล้วถือว่าเร็วมากๆ เหตุการณ์เกิดแค่แป๊บเดียวตึกก็โดนปิดซะแล้ว ส่วนศพผู้หญิงที่หัวหน้าชุดดำเจอ พร้อมกับพลุอันหนึ่ง ก็คือผีสาวที่ปีเตอร์จัดการนั่นเอง แล้วเพราะพวกมันเป็นสมุนของปีศาจจึงสังเกตได้ว่าตั้งแต่ภาคแรกและภาคนี้ พวกมันคิดจะโผล่ก็โผล่คิดจะหายก็หาย ไม่เหมือน zombie ทั่วไปเลยทำให้ผมเข้าใจและชอบหนังเรื่องนี้มากขึ้น พวกมันมีปีศาจคอยบงการอยู่นั่นเอง หนังหักมุมและสนุกดีครับ ขอบคุณคุณฤทธิไกรศรีแจ่มดีด้วยครับที่แนะหนังเรื่องนี้เข้ามา หากใครสนใจอะไรก็เสนอมาได้นะครับ หากชอบคลิปนี้อยากดูอยากให้ทำภาคต่อเร็วๆ ฝากกดติดตามช่องของเรา ไลค์แชร์บอกต่อคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับ ถ้าคนสนใจเยอะผมอาจรัดคิวให้ครับ และเพื่อไม่ให้พลาดภาคต่อของหนังเรื่องนี้ หรือภาคต่อหนังเรื่องอื่นๆ เรื่องใหม่ๆ หรือคลิปใหม่ๆ สามารถกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้นะครับ ขอบคุณครับ